พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับผมทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทยทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ มีเคสนะครับจากประสบการณ์ในศาลนะครับอยากจะมาแชร์เพื่อนๆทุกผู้ฟังทุกท่านนะครับ ก็เป็นเคสของเอ่อเรื่องราวก็เป็นเขาเป็นนักข่าวนะครับ มีแฟนตั้งแต่ตอนสมัยเรียนป.ตรีสื่อสารมวลชนนะฮะ ปรากฏว่าก็มีปัญหาเรื่องนี้เนี่ยมาเป็นสิบปีเลยนะครับ ไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงไปปรึกษาเพื่อนนู่นนี่นั่นปรึกษา เอ่อ ทนายความหลายท่านนะครับ ก็สุดท้ายสุดเนี่ย เราก็สามารถช่วย นะฮะตัวของลูกค้าแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้นะครับข้อมูลเนี่ยก็คือว่า เขาเองก็คบกันตั้งแต่ตอนสมัยเรียนนะฮะแล้วก็มีลูกขึ้นมา ทีนี้เนี่ยตามกฎหมายก็แน่นอนนะฮะว่าในเมื่อไม่จดทะเบียนสมรสเนี่ย พ่อเองเนี่ยก็ไม่มีสิทธิ์นะครับ ที่จะดูแลลูกนะฮะ ทีนี้แต่เรื่องแล้วนะฮะก็คือว่า ตัวเด็กเนี่ยก็อยู่กับพ่อนะครับ พ่อเองเนี่ยนะครับก็ต้องขอทางคุณป้าซึ่งท่านก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ เอ่อเข้ามาปรึกษานะครับทางเราก็ได้ให้คำแนะนำนะครับ ก็ยื่นต่อศาลนะครับเกี่ยวเรื่องของการรับรองบุตรนะครับ ปรากฏว่านะครับฝั่งหญิงเนี่ยก็ ต้องการที่จะต่อสู้นะครับแต่ของเราเนี่ยก็คือพูดง่ายว่าหลักฐานเราก็ง่ายๆแต่ก็ชัดเจนนะฮะก็อย่างเช่นนะครับในใบสูติบัตรเนี่ยก็ มีชื่อพ่อนะครับ อีกอันนึงนะฮะสำเนาทะเบียนบ้านนะครับก็มีชื่อลูกในทะเบียนบ้านของพ่อแค่นี้ก็เพียงพอแล้วครับ ทีนี้ถามว่านะครับผลเกิดยังไงต่อไปนะฮะ สิ่งที่เราสามารถทำได้เพิ่มเติมนะครับก็คือนะครับพ่อเองเนี่ยก็ซื้อที่นะครับเป็นชื่อแม่นะครับ ก็ใช้เงินเนี่ยพูดง่ายว่าก็หลายล้านบาทนะฮะ สุดท้ายสุดเนี่ยก็ได้มีการตกลงกันนะครับว่า ตัวของทาง อีกฝ่ายเนี่ยก็ ยอมที่จะ โอนให้เป็นชื่อลูกนะครับ ทุกอย่างก็สามารถจบลงได้ด้วยแบบวินวิน อนาคตเด็กก็ดีทุกอย่างก็แฮปปี้ หากท่าน ไม่ได้ความเป็นธรรมและยากจน ท่านไม่ต้องเสียกำลังใจนะครับ ทางสภาทนายความของพวกเราช่วยเหลือท่านให้ฟรีท่านสบายใจได้นะครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่าน ขอบคุณที่ท่านไลค์ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อขอบคุณที่ท่านบอกต่อและขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผม ทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทยทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ สวัสดีครับ